สำหรับ ตะไคร่นะครับ หรือ ตะไคร่ของวัดเจดีย์เนี่ยจะเป็นกุมารเทพนะครับ ที่พวกเราเหล่าสายมูหรือว่าคนที่เข้ามาขอพรขอโชคขอลาภเนี่ยมักมาขอตะไคร่แล้วจะได้ สมความปรารถนา ตรงนี้ผมอยากจะบอกเลยว่า นอกจากเรามาขอพรแล้วเนี่ย ถ้าเรามีรูปตะไคร่นะครับ ติดตัว ผมเชื่อเลยว่าโชคลาภสิ่งดีๆเนี่ยจะไหลเข้ามาในชีวิต ถามว่าทางบ้านมนตาเรามีไหมเรามีตะไคร่ที่แกะจาก แร่เขาคึมแร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรี ดังนั้นเพื่อนๆเหล่าสายมูนะครับ ที่อยากจะมี ตะไคร่ติดตัว แนะนำที่แกะมาจากแร่เขาทึมของทางบ้านมนตา ตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าจะช่วยพวกเราเหล่าสายมูเนี่ยจะได้มี สิ่งดีๆเนี่ยไหลเข้ามา โชคลาภ แม้กระทั่ง ความสำเร็จในเรื่องของการทำกิจการต่างๆเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่บ้านมนตาของเราแนะนำครับ